เส้นทางชีวิต ไม่ได้โรยไว้ด้วยดอกกุหลาบ นักปราชญ์ท่านพูดเอาไว้เช่นนี้ก็เพื่อที่จะเตือนใจ ให้เราทั้งหลาย ได้มองเห็นคุณค่า ของการต่อสู้ ความอดทน วิริยะอุตสาหะ เนื่องจากดอกกุหลาบนั้น เป็นดอกไม้แห่งความสำเร็จ เป็นดอกไม้แห่งความรักความหวัง แต่ท่านก็พูดเอาไว้อีกข้อหนึ่งว่า กุหลาบก็ยังมีหนามนะ อย่าประมาท ว่ามีความสำเร็จแล้วจะไม่มีอุปสรรค ไม่มีอันตราย กุหลาบที่ได้มาก็เหมือนความสำเร็จที่เรา ได้รับ แต่ขณะเดียวกัน เมื่อได้รับความสำเร็จแล้ว ก็อย่านิ่งนอนใจ อย่านอนใจว่า เราคือผู้ประสบความสำเร็จแล้ว ความสำเร็จ ดีใจได้วันเดียว ท่านธนินท์ เจียรวนนท์แห่ง CP ประธานอาวุโสแห่ง CP พูดเอาไว้ชัดเจน ท่านอธิบายว่าถ้าเรามัวแต่หลงความสำเร็จ เราก็จะไม่ก้าวหน้า เราก็จะละทิ้งความเพียรพยายาม พอกันแค่นั้น เช่นเดียวกัน วิชาความรู้ที่เราศึกษาเราเรียน ถ้าเราพอใจเพียงเท่านั้น เราก็จะรู้แค่นั้นแหละ เทคโนโลยี ที่เราเรียนรู้มาก้าวหน้าไปถึงไหน แต่เราไม่ใส่ใจเราก็เรียนรู้ได้แค่นั้น ฉะนั้นความสำเร็จมันก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ความสำเร็จของเราวันนี้ เราอาจจะตามไม่ทันเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังก้าวมาอย่างรวดเร็ว ท่านบอกว่าปลาใหญ่ กินปลาเล็ก แต่ตอนนี้ แตกต่างกัน ปลาไว กินปลาใหญ่ อะไรที่ไวเนี่ย มันก็จะไปได้อย่างรวดเร็ว เราทั้งหลายที่ ทำธุรกิจก็ดี สิ่งที่ไวที่สุด กว่าเทคโนโลยีก็คือจิตความคิดของมนุษย์ เราต้องทำธุรกิจด้วย เราถึงจะ ทำธุรกิจก้าวหน้า นั่นคือฝึกจิต ให้รับรู้อย่างรวดเร็ว เรียนรู้อย่างรวดเร็ว ถ้าเราช้าเราก็จะก้าวไม่ทัน อะไรที่เปลี่ยนแปลง เขาเปลี่ยนแปลงทุกขณะจิต ทุกเวลาทุกวัน หุ้นอาจจะขึ้นลง เป็นชั่วโมง แต่ว่าอารมณ์ของมนุษย์ วิชาความรู้ของมนุษย์เนี่ย ขึ้นลงทุกเสี้ยววินาที เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีสติ รู้เท่าทัน การวิ่งของ อารมณ์การวิ่งของจิต นั่นคือต้องทำสมาธิภาวนา หาความนิ่งความเย็นความสงบ ให้แก่ชีวิต ตลอดเวลา ในขณะที่ทำงานหนักก็ต้องมีเวลา พักผ่อน ทำธุรกิจอย่าลืมทำธุรกิจ ขอเจริญพร